สวัสดีครับทุกคนมาพบกับอยู่บ้านกับบูมอีกแล้วนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มต้นคลิปด้วยการรื้อต้นคริสต์มาสที่เราจัดในช่วงปีใหม่เพราะว่าตอนนี้เข้าสู่ปี 2021 แล้วหมดหน้าเทศกาลก็ตามชื่อคลิปวันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะให้พี่บอมมาสอนวิธีการชงชาชงยังไงให้อร่อย รวมถึงว่าเดี๋ยวจะพาไปดูกรุชาของพี่บอมด้วยนะฮะแต่ก่อนอื่นเราขอเริ่มต้นด้วยการเก็บต้นคริสต์มาสก่อน
น้องหมีน่าสงสารมากเลยอะดูดิกองกันเป็นแถวเลย
คือหมีขาวอ่ะช่วงนี้มันต้องจำศีลไงแล้วเดี๋ยวมันหาอาหารอีกทีนึงอ่ะช่วงปลายปีเดี๋ยวมันขึ้นมาอีกทีมันก็อาบน้ำเลยทีเดียว
มันต้องอาบน้ำไหม อาบตอนปลายปีใช่ไหมไปจำศีล
อาบตอนปลายปีมันจำศีลก่อน
ซกมกจริงๆ
ต้นคริสต์มาสโค่นแล้ว
บ๊ายบายเจอกันปีหน้า
ต้องทับอันนี้ขึ้นไป
เจอกันปีนี้
น้องลงกล่อง แกกล่องนี้โคตรน่ารักเลยอะเราอยากไปอยู่ในนั้นบ้างได้ไหม
ได้พี่บุ้มใส่ลงไปดิ
<laughs>
หมีจำศีลแล้วจะปิดรูแล้วนะ
เอาไปเอายกไปหลังบ้านเลย
จำศีลแล้ว
ปิดถ้ำ
bye bye น้องเจอกันใหม่ในคริสต์มาสถัดไปโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เก็บของเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะให้พี่บอมชงชาให้เรากินทำไมวันนี้เราต้องชงชาครับเลดี้เจน
สุกแล้ว
ชอบก่อนความชอบ
<laughs> เพราะว่าเจนอ่ะไม่กินกาแฟใช่ปะแล้วเจนก็กินแต่ชา แต่ว่าเจนอ่ะชงเองไม่อร่อยสักทีหนึ่งแต่พี่บอมอ่ะชงอร่อย
อ๋อ
แล้วทุกวันก็ต้องมาแบบพี่บอมอยากกินชาชงให้หน่อยเพราะฉะนั้นวันนี้คนดูก็จะเรียนชงชากับพี่บอมไปพร้อมกับเรา
ให้พี่บอมทำให้ โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้ก่อนว่าวันนี้เราจะชงชาอะไรให้เขากินบ้างนะฮะซึ่งวันนี้เรามีชาทั้งหมด4ชนิดหลักๆแบบแรกก่อนคือ
ใช่ เส้นฉะเส้นฉะเนี่ยคือชาเขียวทั่วๆไปที่เราคุ้นเคยกัน
เป็นชาเขียวที่ไม่ได้มีส่วนผสมอย่างอื่น่มีแต่ชาซึ่งอันนี้คือยี่ห้ออะไร
ใช อิโตเอ็น
แล้วเนี่ย
อันนี้จากชิซูโอกะ
อันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะทุกคนบอกก่อนแต่ว่าเราอยากเอาไอ้ที่เรากินมาให้ทุกคนดูถัดมาชาชนิดที่2คือ
ใช่ genmaicha ตัวนี้ก็เข้าใจง่าย ชาข้าวคั่วที่ทุกคนรู้จักนั่นเอง
ชาข้าวคั่วเนี่ยในใบชามันจะผสมข้าวคั่วชาข้าวเนี่ยเมื่อก่อนคนญี่ปุ่นสมัยก่อนเนี่ยชาเป็นของแพงแล้วก็ไม่มีปัญญาซื้อชาอย่างเดียวมาต้มกินดังนั้นเขาเลยใส่อย่างอื่นลงไปเพื่อทำให้น้ำที่ออกมามันหอมด้วยดันอร่อย
ใช่ อย่างเดียว ผสม
เออดันอร่อย
ก็เลยใส่ข้าวคั่วลงไป
ตัวต่อไปตัวนี้ชาคั่วเลย คั่วแบบจีน
อันนี้คือ
โฮจิฉะ
โฮจิฉะคือการเอาชาเขียวอย่างเงี้ยไปคั่วผ่านความร้อนชาอย่างอื่นมันจะไม่ได้ผ่านความร้อนมันตากแห้งเอามันจะมีกลิ่นไหม้ๆหน่อยก็จะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่คนชอบ
ใช่ใช่
และสุดท้ายคือ
มัทฉะ
มัทฉะคือที่เราเห็นกินในขนมกินในเครื่องดื่มชาเขียวเย็นอะไรพวกนี้จริงๆแล้วมันคือชาเขียวตัวนี้แหละแต่ว่าเอาไปบดจนป่นเป็นผงจนละเอียด
ป่งผง
ป่งเป็นผง
จะไม่ขำ
นั่นแหละ เราจะเริ่มจาก
เซนฉะก่อน
ใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มจริงๆเราเคยรีวิวชาเขียวไปแล้วหนึ่งรอบในคลิปพาไปกินร้านชา Peace Oriental Tea House ถ้าเกิดอยากเข้าไปดูแบบคอร์สเจาะลึกมากๆเดี๋ยวไปดูกดคลิปนั้นไปดูได้แต่เดี๋ยววันนี้เราทำแบบ Home Use
ให้ทุกคนทำตามได้ง่าย
เอาจริงคนดูต้องซื้ออุปกรณ์ก่อน
ซึ่งชาแต่ละตัวเนี่ยต้องใช้อุปกรณ์ในการชงที่ไม่เหมือนกันแม้แต่ชาตัวเดียวกันใช้อุณหภูมิที่ต่างกันใช้อุปกรณ์ที่ต่างกันรสชาติกับกลิ่นที่ได้ออกมาก็ไม่เหมือนกัน ซึ่งก่อนอื่นเลยกาที่ใช้เนี่ยมันต้องมีกาที่ชงกับกาที่โชว์
อ๋อ เอากาชง
กาขิง
เอากาชงมาให้คนดูดูก่อน
นี่กาชงมีตัวกรองธรรมดาแต่พอเป็นกาโชว์เนี่ยก็ต้องเป็นแบบนี้ มันก็จะมีแก้วที่คู่กันเป็นเซตๆประมาณนี้อันนี้คือเบื้องต้น
อันนี้คือลายเดียวกันแต่ว่ามีหลายไซส์ด้วยนะ
ถ้วยสูงถ้วยต่ำต่างกันยังไงอ่ะ
ได้อรรถรสที่ต่างกันแค่นั้นเอง
อ๋อเหรอ ไม่ใช่แบบว่าถ้วยสูงกลิ่นพุ่งอะไรไม่มีอ๋อไม่มีโอเค
ซึ่งชงครั้งหนึ่งเราจะใช้ใบชาประมาณ2 กรัม
น้ำที่เราใช้ชงชาเนี่ยทุกคนก็มีผลเหมือนกันนะว่าออกมารสชาติอร่อยหรือไม่อร่อยนะฮะ
บางยี่ห้อก็จะแบบเขียวนานบางยี่ห้อชงแป๊บเดียว
ชา
เขียวกลายเป็นชาเหลืองอะไรอย่างเงี้ย นี่ไปทดลองกันเอาเองก็คือแบบลองซื้อน้ำมาหลายๆยี่ห้อแล้วก็ชง
มาใช่
ใช่ ซึ่งเราจะชงให้ดู2แบบชงแบบที่เขากินกันในญี่ปุ่นกับชงแบบทั่วไป เฮ้ยอุปกรณ์สิ่งนี้อีกอุปกรณ์สิ่งนี้เป็นตัวพักน้ำคาตาคุจิเป็นตัวพักน้ำก็คือช่วยลดอุณหภูมิน้ำนั่นเอง ใช่อุณหภูมิที่เหมาะสมในการชงตัวนี้คืออยู่ที่ประมาณ80องศาเราก็ต้องลดอุณหภูมิมันโดยการผ่านน้ำครั้งหนึ่งจะลดไปประมาณสัก5องศาใช้น้ำเนี่ยประมาณสัก100มิลต่อใบชา200กรัม2กรัมแล้วก็รอสักประมาณ30วินาที ซึ่งอันนี้ตอนนี้ครบแล้ว30วิที่เรารอเราก็จะเอามาจากกาชงใส่กาโช
ความจริงขั้นตอนนี้ไม่จำเป็นนะทุกคนเราเทใส่แก้วกินได้เลย
ใช่แต่นี่เราเพื่อความสวยงามใช่ป่ะ
แล้วเราก็จะยกอันนี้ไปเสิร์ฟ
สีที่ได้ออกมามันก็เป็นประมาณนี้
สวยงามเฮ้ยสีเขียวสวยมากเลยว่ะ いただきます
หอมมาก
ระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็จะชงตัวนี้ไปให้คนดูด้วย
โอ้อูมามิ
อูมามิไหม
อูมามิเลย
ไม่ขมเลย
คือพอมันใช้น้ำอุณหภูมิที่ drop ลงมาไม่ใช่ใช้น้ำร้อนแบบร้อนจี่อ่ะมันก็อร่อยแล้วนะ
ใช่ซึ่งกินแบบแรกไปแล้วฮะเดี๋ยวพี่จะชงอีกแบบนึงให้ดูซึ่งแบบนี้มันจะสกัดความเข้มข้นของใบชาได้ออกมาเต็มที่ เราใช้น้ำจากเดิมใช้น้ำอุณหภูมิร้อนๆเนี่ยคราวนี้มาใช้น้ำอุณหภูมิห้อง จากเดิมใช้ประมาณ100มิล อันนี้ใช้แค่สักแบบ40แก้วขนาดนี้ประมาณสัก2แก้ว ใส่ลงไปอันนี้รอนานหน่อยสักประมาณ 4-5 นาที ครบ5นาทีแล้วแต่ตัวนี้เราไม่ใช้ตัวกรองเราอยากให้มีผงใบชาเหลืออยู่บ้าง สะบัดจนหยดสุดท้าย
ทำไมถึงห้ามทิ้งน้ำไว้ในนั้นนะ
มันจะบลูไปเรื่อยๆเขาเรียกว่า
มันจะสกัดออกไปอีก
มันจะสกั ดตัวชาไปเรื่อยๆนี่คือคุณค่าของใบชาทั้งหมดที่มี
ให้กินอยู่ใน2จอกนี้เท่านั้น
กลิ่นมันก็ไม่เหมือนกันนะ
โหแตกต่าง
ไม่ขม
เหมือนกินน้ำสาหร่ายอ่ะ
น้ำสาหร่าย ที่เรารู้ไงว่าอันนี้คืออันที่เจนไม่ชอบดูหัวเราะดิ
พอหลังจากเรากินน้ำแรกแล้วใช่ป่ะไม่ให้เสียประโยชน์ของใบชา เราเอามันมาชงอีกรอบเราต้องมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งตัวถ่ายน้ำตัวที่สอง
ที่ลดอุณหภูมิอันเดียวไม่พอนะ
ใช่เราต้องมีสองตัว
อันใหญ่อันเล็ก
เรารอไม่ได้เหรอ
เสียเวลา
อันนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ครับ
อันนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก80ละ
แล้วถ่ายอีกรอบหนึ่งก็จะเหลือ70เงี้ยเหรอ
ใช่ แล้วก็รอสักประมาณ10วินาที
เดี๋ยว
เพราะว่ามันถูกสกัดไปแล้วรอบหนึ่งใบชามันเปิดแล้ว
สมมุติว่าคนดูเขาอยากทำแบบนี้บ้างเขาจะไปซื้อที่ไหนอะ
ใช้กาธรรมดาก็ได้อันนี้แค่อุปกรณ์ไงเข้าใจไหม
ไม่ได้ป่ะผมว่าคนดูเขาคิดอยู่ในใจว่าไม่ได้
ได้
เขาก็อยากได้เหมือนกัน รู้สึกว่าอุปกรณ์ถ้ามันไม่ครบอะรู้สึกว่าไม่รู้ทำทำไมใช่ป่ะคิดเหมือนกันป่ะ
พี่
อย่างเราซื้อที่ไหน
เราซื้อญี่ปุ่น
อ๋อเราซื้อญี่ปุ่น
ใช่แต่ว่าจริงๆใน IG มันก็มีแบบ resale ขายอยู่เรื่อยๆ
อ๋อพวกร้านขายอุปกรณ์ชงชาญี่ปุ่น
ก็หาได้ ทั่วไป ใช่ใช่ใช่ลองชิมตัวนี้
แต่อันนี้น้ำเขียวมากเลยอ่ะเนี่ยทุกคนเห็นไหม
เขียว
เนี่ยน้ำเขียว แบบเขียวเข้มกว่าเดิม
อูมามิมากมาก
ยังมีความอูมามิสูงมากๆแต่ว่าอุณหภูมิ
มากมาก
เออว่ะ
ร้อนขึ้น
นี่ชาตัวเดิมเลยนะ
ใช่ชาตัวเดิมรสชาติต่าง
คนละแบบกับอันแรกเลยอะที่ว่าจะพอทั้งอุณหภูมิทั้งปริมาณน้ำอะไรอย่างเงี้ย
3รอบได้ 3 แบบ
แล้วสมมุติว่าอยากกินแบบกาเยอะๆทีเดียวต้องทำไง
ก็สัก80องศาแล้วก็เทเลย
อ๋อ
ง่ายๆไม่ต้องยากอยู่บ้านอย่ายาก
ง่ายๆไม่ต้องเยอะ
ต้องการความแปลกใหม่เอ้า
แล้วพวกเรายากๆทำไมนะ อ๋อต้องการความแปลกใหม่
ชอบล้างจานบ้านเนี้ยชอบล้างจาน
อ๋อ อ๋อ อ่ะ
เอาไปตัวต่อไปไหมเดี๋ยวมันจะไม่ได้ไปตัวต่อไป
นี่คือเราเพิ่งจบตัวแรกเหรอ
นี่คือตัวแรก
คลิปนี้แม่งยาวครึ่งชั่วโมงวะเนี่ย พอเรากินชาไปเรื่อยๆเราก็จะเริ่มหิว
ต้องมีขนมไปด้วย
เนี่ยสาเหตุของความอ้วน ตัวต่อไป
เกนไมฉะชาข้าวคั่ว
อันนี้กินง่าย
ชงไม่เหมือนกันอุณหภูมิที่ใช้ชงคือ100องศาและกาที่ใช้ชงกาดินเผาจะได้รสที่ต่างกันเดี๋ยวให้ชิม
เห็นป่ะพี่บอกกาชาอะไรก็ได้ตี
เนี่ย ชาอะไรก็ได้
ไม่น่าน้องชงยังไงมันก็ไม่เหมือนพี่ไงเพราะพี่มีกาที่
ไม่แต่ ทุกวันที่ใช้ก็คือชากาปกตินั่นแหละ
ใช้การนี้
แต่วันนี้เราโชว์ฝีมือไงก็ต้อง
โชว์อุปกรณ์แหละไม่ได้โชว์ฝีมือ
อุปกรณ์แต่จริงๆอ่ะก็ใช้ทั่วไปก็ได้แต่วันนี้เดี๋ยวชงเย็นให้กินเราน่าจะร้อนมากแล้ว
เกนไมชงเย็นได้ด้วยเหรอ
ก็ชงร้อนนี่แหละแล้วใส่น้ำเย็นใส่น้ำแข็ง
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ตัวนี้เราใช้ใบชามากกว่าปกติเพราะว่ามันมีข้าวด้วยมันหนัก5กรัมน้ำ 100นี่
ปกติ
น้ำ 100
เป็นกรัมไม่เป็นไร
องศากับน้ำ100 มิลเนี่ยเหรอ
ประมาณ30วินาที
30 วิ
ใช่
กาดินเผามันจะ
ดูดีมาก
ทำให้
มันจะเก็บกลิ่น
เก็บกลิ่น
เดี๋ยวเปิดปุ๊บสูดกลิ่นก่อน
30 วิแล้ว จริงด้วย
ของโปรด
ชง up to the ice เลย
Cold drip cold drip
ใช่
นั่น cold drip
นี่เราก็ไปขนแก้วมาเลย เพื่อดึงอโรมาตัวนี้
เหมือนแก้วไวน์เหมือนแก้วไวน์
คินโต
ว้าว
มาชิม กินไปดมกลิ่นไป
อร่อย หนูชอบอันนี้
อันนี้มันจะไม่มีรสอูมามินะแต่จะเป็นรสแบบรสข้าว
เจมว่าชาข้าวมันแบบกินง่ายอ่ะ
ใสๆ
เย็นๆ
ข้าวคั่ว หอม
มันเน้นกินกลิ่นมากกว่า
ใช่ใช่ใช่ พี่เลยเลือกตัวนี้ให้มาชงเย็นให้กิน
work มาก
ๆอ๋อข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งหลังจากที่เราชงเสร็จแล้วอะถ้าเรายังอยากชงต่อใช้ใบชาเดิมให้เราเปิดฝากาไว้นิดนึงให้อุณหภูมิมันไหลออก ไม่งั้นเนี่ยอุณหภูมิร้อนมันจะอยู่ข้างในแล้วมันก็จะบลูชาไปเรื่อย
ๆชาก็จะขม
ชาก็จะขมแล้วก็จะเหลืองเราไปโฮจิฉะต่อ
โฮจิฉะต้องชงยังไง
ชงด้วยกาดินเผาเหมือนกันเพราะว่าเราต้องการเก็บกลิ่นให้ได้มากที่สุดเราก็ไปเอาอันใหม่มา
ต้องมีมากกว่าหนึ่งอันด้วย ใช้ชาทั้งหมด5 กรัมนะฮะโฮจิฉะ อันนี้กินเย็นกินร้อน
อันนี้กินร้อนอยากให้กินร้อนบ้างฟันจะได้เสีย
อะไรอ่ะจังหวะนี้นี่คือแบบสปอนเซอร์ต้องเข้าไปเลยแบบ
ไม่ต้องห่วงเรามี เอาน้ำเท่าไหร่มา
100เท่ากัน
กด
105
กด reset กัน
ก็
โอเค
สุดยอด
โฮจิฉะ
ต้องมีกาโชว์อีกปะเนี่ย
ไม่เราขี้เกียจแล้ว
กว่าจะคิดได้นะว่าขี้เกียจแล้วเนี่ยผ่านไปแล้ว3ตัว
ใช้ตัวนี้แหละ
โฮจิฉะเนี่ยทุกคนสีมันจะออกมาเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะฮะคือว่ามันเป็นชาแบบเอาง่ายๆคล้ายๆชาจีนอ่ะคือชาญี่ปุ่นกับชาจีนจะต่างกันตรงที่ชาจีนส่วนใหญ่จะถูกคั่วมานะแต่ชาญี่ปุ่นจะไม่ได้ถูกคั่วมันจะเป็นชาตากแห้ง แล้วสิ่งที่ได้คือมันจะได้กลิ่น smoky ไม่ไหม้ของใบชา มันจะมีรสชาติมากกว่าอีกที่เหลือที่ผ่านมาเลย
แต่ว่ากลิ่นอะที่แตกต่างชัดๆเลยอะ
มันจะขมกว่าด้วยเป็นเอกลักษณ์
แต่อันเนี้ยคือถือว่าแบบอร่อยมากๆแล้วนะเมื่อเทียบกับโฮจิฉะอันอื่นอะ โฮจิฉะอันอื่นกลิ่นมันจะแบบไม่ แล้วมันก็โคตรขมแต่อันเนี้ยคือแบบ soft เนอะ
ไม่เราว่าโฮจิฉะทุกตัวอร่อยหมดเพราะเราชอบ
อยากให้ดูตัวนี้อีกตัวหนึ่งถ้าใครสามารถหาได้
ที่คั่วชาหรือเปล่า
ที่คั่วชานี่คือ
อย่างนี้เนี่ยจะใส่ใบชาสดก็ได้ใส่ใบชาที่คั่วแล้วลงไปในนี้แล้วเราก็เอามันไปตั้งไฟเราคั่ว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 จนมันกลิ่นหอมขึ้นแล้วเราก็สามารถเทชานี้ลงกาได้เลย
อ๋อ
ล้ำไปอีก
คือมันมีรูอยู่ตรงนี้เพื่อประโยชน์นี้เท่านั้นเมื่อกี้คือการโชว์อุปกรณ์ไม่มีอะไร เป็นการโชว์อุปกรณ์ว่าเรามีเหมือนกันนะแล้วแค่ไม่ค่อยได้ทำ
แล้ววันก่อนพี่ผมก็ลองทำชาก็เลยกลายเป็นกาแฟ
ดำปี ต่อไปนะฮะทุกคนจะเป็นชาชนิดสุดท้ายก็คือ
มัทฉะ
มัทฉะก็คือชาที่ทุกคนมักจะนึกออก เพราะว่ามันมักจะอยู่ในขนมหวาน
อยู่ในขนมอยู่ในเครื่องดื่มพวกแบบมัทฉะลาเต้
วิธีชงต้องทำยังไง
เลือกแก้วก่อน
เลือกแก้ว
ใช่
ปะ
ไปเลือกแก้ว นี่
ว้าวอันนี้เอาจริงโชว์อุปกรณ์แหละทุกคนไอ้บูมชอบอันนี้
เอาด้วย
ได้ไหม
ได้แต่ว่า
ไหนโชว์แก้วของแต่ละคนสิ
นี่เป็นใบใหม่ที่เพิ่งได้มา2ใบนี้
ทำไมเราใบเก่าอ่ะ
หวาย
ในการชงมัทฉะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างพี่บอม
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือผงมัทฉะ
ไม่มีนี่อดกินนะ ไม่มีนี่อดกิน
อันนี้เราใช้อิปโปโด เราสามารถสั่งออนไลน์ได้หรือว่าจะซื้อมัทฉะที่มีอยู่ในไทยในร้านต่างๆมันก็จะมีขายมัทฉะผงเหมือนกันก็เอามาชงได้ต่อไปที่ตักมัทฉะ
ทำไมต้องมี
อันนี้คือมันเหมือนตวงมาแล้วว่าเราตักพูนๆครั้งหนึ่ง มันจะได้ประมาณสัก1 ถึง 1.5 กรัมประมาณนี้
อ๋อ
ใช่แล้วก็ตักประมาณ1ช้อนกับครึ่งหนึ่งเพราะครั้งหนึ่งเราใช้ประมาณสัก2กรัม แล้วก็อันต่อไปที่ตีชา
ชาเซนนั่นเอง
เขาเรียกชาเซนก็ไว้ตีไว้คนนี่แหละ
ไม่แล้วมันมีแค่ที่ตีชาไม่ได้ด้วยนะ
ต้องมีที่วาง
ต้องมีที่รองใช่ไม่เพราะว่าไม่รู้จะวางยังไงจะวางไงจะวางอย่างนี้เหรอ
คือเจนอะเคยพยายามแล้วเจนซื้ออันนี้มาแล้ว เออเจนก็ตายอย่างนี้แหละ
ก็แบบ ไม่ได้
แต่อย่างเงี้ยคูลกว่าเยอะเลยทุกคน
ต้องอย่างนี้ มีที่อุ้ย หักเลย ต่อไปตัวนี้เป็นตัวที่ทิ้งน้ำร้อนที่ไม่ใช้ แต่มันมี process ที่ทิ้งน้ำร้อน
อ่ะเดี๋ยวเราทำให้คนดูดีกว่าต้มน้ำร้อนเสร็จแล้ว
คือ simplify แล้วนะเพราะว่าปกติมันจะต้องเป็นการเหล็กแล้วก็ต้องเอากระบวยตักเพื่อลดอุณหภูมิ
เรา โอ้
อ๋อ
โห
ก็จะเทน้ำร้อนลงไปใช่ป่ะแล้วเราก็ทำให้ชาเซนมันเปียกโดยการจุ่ม
น้ำร้อน
แล้วก็กวนวงกลม แล้วเราน้ำที่เหลือเราก็เททิ้ง ทำอย่างเงี้ยวนไป
นี่ขนาดที่ทิ้งน้ำนะยังต้องมี
ยังต้องมีใช้แบบถังเถิงอะไรทั่วไปก็มันจะดูแบบไม่ญี่ปุ่นไง
ไม่ได้ 15,000 บาท15,000 เยนละ
อ๋อ 15,000 เยน
15,000 เยน
อ๋อ
โอเคโอเคก็ 5,000 บาทนะเว้ยโอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะชงมัทฉะให้ทุกคนดูนะฮะ
เราตวงชาก่อน2 กรัมเราก็ตักขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะกรองผ่านก่อนให้มัน
ไอ้ทีนึง ให้มันละเอียดเจนเคยลองแบบไม่มีไอ้ที่กรองด้วยนะมันก็จะแบบตียากอ่ะ
ชงได้ง่าย
ติดกัน
อืม
เฮ้ยไอ้ไม้ตักนี่มันคิดมาแล้วจริงๆว่ะคือพอมันตักขึ้นมามันจะ1
คิดมาแล้ว
กรัมพอดี
ใช่
แล้วก็เราจะใช้น้ำอุณหภูมิประมาณสัก70 องศานะครับทุกค่นในการบรูชา
ใช ใช่แล้ว
ใส่น้ำลงไปประมาณ
ประมาณ80 นะ
80 กรัมขั้นตอนต่อไปเราใช้ชาเซน
ตีชาเป็นรูปตัว M
ตีชาเป็นรูปตัว M ด้วย
ใช่มัทฉะไม่ใช่เขาคิดมาแล้วว่าทำแบบนี้แล้วมันจะละเอียดที่สุด
มัทฉะ
อ๋อ
กล้ามแขนต้องมาทุกคน
อ๋อแล้วก็ตีไปเรื่อย
ใช่
อุ้ยอันนี้ฟูมากๆอ่ะ
ๆตีจนกว่ามันจะเนียนอย่างนี้เหรอ
ใช่ต้องไม่นานเกินไปอันนี้ได้แล้วเนี่ยคือฟองที่เนียนมาก หมุนไปแล้วจะไม่มีน้ำกระชอกขึ้นมา
จะบอกว่าตอนไปกินที่ญี่ปุ่นนะคนทำอ่ะที่เป็น tea master เขาต้องหลับตาแล้วก็ วนไปเรื่อยๆนะเว้ย
ความรู้สึกอย่างเดียวเลย
เสร็จปุ๊บก็เทออกมา
เพื่อแต่งหน้าให้สวยงามเราเอาผงชาที่เหลือขูดลงไป
ลีลาเยอะจริง
นี่ครับทุกคนเวลากินนะคือเหมือนกับถ้วยมันถูกออกแบบไว้แล้วให้เราจับตรงนี้แล้วก็แบบมันจะโค้งตรงนี้เยอะหน่อยแล้วก็แบบ
เหมือนมีครีมาป่ะ
ซากุระลอยมาเลยอะแบบลอยแบบล่วงลงไป พอมันเป็นมัทฉะแบบนี้แล้วมันไม่ขมนะเหมือนคนที่เขากินชามัทฉะเขากินความครีมมี่ของมัน
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่
พี่ออมไปอยู่ฝั่งนู้นไหมแล้วเจนมาอยู่ตรงกลาง ลงจากขั้นบ้าง อ่ะใส่ผงแล้วกรองแล้วใส่น้ำ
กวนก่อนหนึ่งรอบแล้วก็ตี
คือสาเหตุที่มันต้องใช้สมาธิมากคือไอตัวปลายชาเซนเนี่ยจะต้องไม่กดลงไปที่ก้นของถ้วยชา
อ๋อ
การเคลื่อนไหวเป็นตัว M อ่ะมันต้องเกร็งข้อมือเยอะมาก
เข้าใจแล้วทำไมพี่บอมเหงื่อแตก มันก็โอเคอยู่นะทุกคน
เป็นไง
แต่อันเนี้ย
ต้องแบบนี้
สมมุติว่าถ้ามันแบบข้นเกินไปเราเติมน้ำร้อนเข้าไปได้อีกนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
แล้วเป็นไงความเข้มข้น
อร่อย
ชิมชิมให้มาชิม
อืมนี่อร่อยอ่ะนวลเนียน
วันนี้เรียนรู้มาเยอะหมดไปก็เยอะ
วันนี้หมดค่าชาไปทั้งหมดเท่าไหร่ฮะพี่บอม
โอ้ยค่าชานิดเดียวค่าอุปกรณ์ประมาณ 100,000
ค่าอุปกรณ์น่าจะเยอะอยู่เยนหรือบาทอะ
จริงๆมีเรื่องอยากแบ่งปันอีกอย่างหนึ่งคือทั้งหมดนั่นน่ะคือชนิดของชาเขียวที่เรากินกันใช่ไหม
อืม
สี่แบบแต่ว่าเวลาที่เราชงกันอยู่ทุกวันน่ะเราจะเอาตัวแรกกับตัวที่สองผสมกัน
มันถึงมีทั้งรสชาติแล้วก็
อืม
ใช่
หอมด้วยรวมกันเป็น
ใช่
อืม
ผสมกันเลยแล้วเป็น
บอมฉะ
อืม
บอมฉะ
House Blend
อืม แล้วความจริง ชาเขียวก็ยังมีอีกหลากหลายประเภทนะฮะทุกคนถ้าเกิดใครที่อยากจะลองก้าวเข้ามาดูในโลกของเซนฉะมัทฉะอะไรเหล่านี้บ้างนะฮะก็ต้องลองดูนะครับนี่
ใช่
intro ให้ทุกคนฟังแล้วเดี๋ยวลองไปหาซื้ออุปกรณ์กันดู
ลองดู
แล้วก็
อันนี้แค่ intro เองเหรอ
โอ้ยนี่แค่ intro
โอ้ย
นี่หมดตัวแล้วนะถ้าเกิดต้องซื้อตามอ่ะดีนะใช้ของพี่บอมได้
ได้ เริ่มทีละอย่างแล้วเราจะเจ็บตัวไม่หนักมาก
ค่อยๆใช่ใช่ค่อยๆไปค่อย
นะฮะ ก็ตามนั้นวันนี้BoomTharis ขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งถัดไปสำหรับอยู่บ้านกับบูมบ๊ายบาย
ๆบ๊ายบาย กินชาให้อร่อย
เสื้อพิงค์แพนเตอร์วันนี้น่ารักมากเลย
ใช่ไหม
ใช่น่ารัก
เจนซื้อ